เอาจะถึงแล้วเหรอ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะแวะพาเพื่อนๆมาดูโซฟา อยากจะได้โซฟายายอยากจะได้ตู้อะไรนะ ตู้กับข้าว ตู้โชว์ใช่ไหม ใช่ไหมนี่ไหมในร้านนี่ใช่ไหมนี่
ไม่ใช่
อ้าว <laughs> นึกว่าใช่
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงไปอีกเพื่อนๆไปอีก ในช่วงระหว่างนี้ก็เราก็ดูถนนดูรถวิ่งไปเรื่อยๆก่อน สองสาววันนี้ออกมาหาซื้อของ ใน วันว่าง วันว่างๆวัน free style free day
ไม่ใช่วันว่าง แต่ว่างเอา
<laughs> อ๋อยายบอกไม่ใช่วันว่าง แต่เราก็จะว่างเอา
เราว่างเอง
เพื่อนๆดูท้องฟ้า เขาเรียกว่าฝนอะไรฝนสั่งฟ้าแล้วเนาะรอบนี้เนาะ
ฝนตาว
ฝนตาวฝนอวย
ฝนอวย
น่าจะเป็นก้อนเมฆก้อนสุดท้าย เพราะว่า เขาดอออกห่วงแล้วเนาะได้เกี่ยวเขาดอแล้วเหลือแต่ข้าวนาปีเหลือแต่ข้าวใหญ่ ที่ยังไม่ถึง ยังไม่ออกรวงเหมือนบ่ยายเนี่ย
ยัง
ยังไม่ออกรวง
ข้าวอุ้มท้อง
กำลังจะอุ้มท้องข้าวปีแต่ว่า เขาดอบางพื้นที่ก็ได้เกี่ยวแล้วน่าจะเป็นก้อนเมฆกลุ่มก้อนเมฆ ก้อนฝนก้อนสุดท้าย ต่อไปก็จะเริ่ม
ถ้ามีฝนก็เป็นพายุเข้า ถ้าไม่มีฝนก็จะหมดแล้ว
ก็จะหมดแล้ว
ฝนอวย ฝนลา ฝนต่าว
ฝนอวยฝนล่าฝนตาว
ป่าเริ่มลงละ
พาเพื่อนๆดูท้องฟ้าดูถนน ไปเรื่อยๆพวกเราจะไปช้อปปิ้งว่าจะไปดูโซฟาไปดูตู้
นะไฟแดงแมบๆนะแม่นละ
ใส่ <laughs> ยายบอกว่าไฟแดงแวบๆ <laughs> ไฟแวบๆใช่ไหม ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมโซฟานะคะ
แม่
เดี๋ยวจะลงทำคลิปพรีเมียร์ให้เพื่อนๆได้ ชมได้พูดคุยกันในคลิปไปด้วยนะคะ
มาดูโซฟา มาดูเตียงยายจะแต่งงาน
<laughs> แต่งงานใหม่รอบไหนยาย
รอบที่350
<laughs> รอบที่350เอา356เลยได้ไหม
ได้
อ๋อร้านเปิดอยู่ร้านเปิดอยู่ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ พิกัดของร้านนะคะจะอยู่ถนนเส้น อุดร หนองหาน อุดรเส้นอุดรสกลนครนะคะเดี๋ยวก็คือด้านหน้าของร้าน ตัดเข้ามาหน้าร้านก็จะนี่เลยค่ะนี่เลย สลิปพิวชื่อร้านข้างบนนะคะ sp เฟอร์นิเจอร์ ข้างบนนะคะ ด้านหน้าร้านก็จะประมาณนี้ ถ้าใครสนใจเฟอร์นิเจอร์ ก็เข้ามารับชมได้นะคะ เข้ามาชมได้มาต่อรองราคามาสอบถามแม่ค้าได้นะคะ นี่ก็เป็นที่นอนมีหลายไซส์หลายขนาดเลย วันนี้มาขออนุญาตทางร้านทำคลิป มาดูสินค้าด้วยแหละค่ะ มาดูสินค้าด้วย ก็เลยขออนุญาตทำคลิป มาลงพรีเมียร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ของสวยๆงามๆของประดับประดาตกแต่งบ้านนะนี่เป็นหมอน นี่เป็นหมอนก็เป็นหมอน อันนี้หมอนหนุนหัว ตัวนี้ก็จะเป็นหมอนข้างนะคะ ก็จะมีเตียงหลายรุ่นหลายขนาดที่นอนก็หลายรุ่นหลายขนาด มีทั้งที่นอนที่พับได้ ก็มีนะคะ ที่นอนใส่เตียงนี่ก็คือที่นอนใส่เตียง อันนี้ก็จะเป็นที่นอนลักษณะเหมือนกับที่นอนปิกนิกหรือที่นอนพับได้ มีหลายรูปแบบ หลายราคาด้วยนะคะ หลายราคาด้วย สวยๆงามๆ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมเฟอร์นิเจอร์ในร้านนะคะ เราจะไปดูด้วยกันใครสนใจแบบไหนก็ทักเพจมาได้นะคะ ทำเพจด้วย เชิญรับชมค่ะ มาถึงร้านขายโซฟาแล้ว ขายเฟอร์นิเจอร์ ก็จะมี ข้าวของเครื่องใช้หลายๆอย่าง ยายแกสนใจ ตู้ใส่ถ้วยจาน ไปเราเข้าไปดูข้างในใครสนใจอะไรบ้าง อันนี้คือตู้กับข้าว มีหลายราคา มีหลายราคา เดี๋ยวจะเดินไปดูโซฟาก่อนนะ อยากได้โซฟา อยากได้โซฟานอนเดี่ยวๆสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ทุกคนมาดูเตียง มาดูตู้โชว์ เฟอร์นิเจอร์หลากหลายเยอะแยะมากมายเลยใครชอบ เตียง อันไหนเลือกเอานะคะ จับจองได้
ของไม่มี
อุ้ยทำไมลายสวยจังเลย ฮะ ที่นอนทำไมลายสวยจังเลยนี่ เอาราคา 3,900 นี่ ที่นอนหรือว่าพร้อมทั้งหมดเลยหรือยังไงนี่
ราคาเตียงค่ะ
อ๋อเฉพาะราคาเตียงใช่ไหม
ใช่
นึกว่าให้ทั้งเตียงให้ทั้งที่นอนด้วย <laughs> อ๋อที่เราติดไว้ตัวนี้ก็เตียงเฉพาะเตียงที่ติดป้ายโชว์แบบนี้คือเฉพาะเตียงใช่ไหมคะ
ใช่
เฉพาะราคาเตียงนะคะตัวนี้ 7,990 ไม่แพงไม่แพง
อันนี้ถ้าทั้งเซตตัวนี้อยู่ที่แค่ 9,900 เองนะคะ ได้เตียงได้ตู้ได้ตู้แป้งเลย
ได้เตียงได้ตู้
3ชิ้นเลย
ได้โต๊ะเครื่องแป้งคือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ที่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ราคายังไม่รวมที่นอน
อ๋อ <laughs> ราคาไม่ได้รวมที่นอน ไปเข้าไปดูข้างใน
ไปสาวมาก
เอาตู้ใส่รองเท้ามาใหม่เหรอ
อันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่ตู้ ที่เราซื้อไปวันนั้นไม่ใช่แบบนี้
ใช่ค่ะ จะเป็นเหมือนน่ะตัวนั้นก็หมดแล้วค่ะ อันนี้มีแต่รุ่นมาใหม่เลย
มาช้าบริการหลายรอบแล้วนะร้านขายเฟอร์นิเจอร์ร้านนี้อ่ะ ตู้ใส่รองเท้า ออกแบบใหม่มาเรื่อยๆเลยเนาะ อันนี้ก็ โต๊ะวางทีวีเอ้า ตู้กับข้าวเราว่าไงไปเข้าไปดูข้างใน
ตู้กับเขาว่ามี
ตู้กับข้าวไม่มีไอ้ที่เราอยากได้นะไม่มีใช่ไหมอุ้ยคือสวยแท้
โซฟานะคะ
ดูลายสวยมากๆเลย ลายไทยหรือเปล่าเขาเรียกลายไทยไหม ลายไทยลายกนกหรือลายอะไร งาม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  พาเพื่อนๆมาดู เฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับตกแต่งบ้านสวยๆงามๆตัวนี้เป็นเตียงใช่ไหมปรับเป็นเตียงได้ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
ดูลักษณะแบบนี้น่าจะปรับเป็นเตียงได้
นี่แหละปากอันนี้
ไหนทำดูสิลูก ไปดูแม่ค้าทำให้ดู
นั่น
อ๋อ <laughs> เป็นเตียง ทำ
ย่างกับพาเป็นโซฟา
ไมบุ๋มเยอะๆนอนอาจจะไม่เจ็บตัวเหรอนี่
มันนอนดี
ตัวนี้มันจะนุ่มเลยค่ะลองนั่งดูก็ได้ค่ะนี่จะแบบนุ่มเลย
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ตัวนี้ 9,900 ค่ะ
ว้าว 9,900
อันนี้จัดโปรจาก 12,000
ลดได้ไหมนี่
9,900
ลดได้ไหม
มีราคาพิเศษให้ค่ะ
พิเศษแต่ขนาดพิเศษ 9,999 เหรอ <laughs> โอ้เพื่อนๆมาดูน่าสนนะมันเป็นโซฟาได้เป็นเตียงได้ ปรับได้เป็นโซฟาเหมือนเมื่อกี้นี้กับเป็นเตียงนอนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ปรับขึ้นเป็นโซฟาให้ดูหน่อยสิ เวลาเรานั่งเราจะนั่งมันจะเอนได้ยังไง อ๋อ เอ็นได้กี่ระดับ
สามระดับ
3 ระดับอ้าว
จะมีปรับนอนเลยแล้วก็เป็นเอนหลังแบบนี้ค่ะ
เอ็นหลังแบบนี้อ่ะปรับอีกที่แบบอีกทีนี้
แล้วก็เป็น พนักพิง
เป็นพนักพิงได้แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ปรับได้เอ็นขนาดนี้กับเมื่อกี้นี้แล้วก็เป็นนอน
ใช่ค่ะสามระดับ
ลองเข้าไปนั่งดูก่อน
นี่จะนุ่มเลยถ้าชอบนุ่มๆเลย
ว้าว
ที่ตะวันหนุ่ม
สุดยอดนุ่ม
ผู้นอนคือสิมีแห้งเลยป่ะ
<laughs> ลองดูสิ <laughs> นอน4 คนไม่ได้นะนี่ <laughs> นอนได้คนเดียว <laughs>
นุ่มดีเนาะ
โอ้ย 9,900 9,900 มีอีกแบบไหมมีอีกไหม
หรือว่า แบบเดี่ยวแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบเดียวโซฟาเดียวมีอีกไหม
เดี๋ยวเนาะถ้าแบบนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็9,900
ราคาสูงมากเลยทำยังไงจะมีเงินเนาะ ถูกหวยก่อนจะมาเอานะ
รุ่นนี้5,900ค่ะจัดโปรจาก8,900
ตัวนี้5,900ตัวนี้ก็ตัวนี้เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
ตัวเดียวกับตัว
ตัว
ตัวนี้
เมื่อกี้เลยค่ะ
เดียวกัน
สามารถ
อันนี้อีกหนึ่งสีอีกสีหนึ่ง
อันนี้มาแข็งเอาอันที่นะ
ค่ะอันนี้จะแน่นเป็นผ้าแข็งหน่อย
เป็นเน้นๆ
ดูสิ
ถ้าไม่ชอบแบบ
เป็นหนังเลย
ตัวนี้จะเป็นโซฟาอันนี้ปรับเป็นโซฟา
ปรับได้เหมือนกันค่ะเลยค่ะตัวนี้
อ๋อเป็นแบบนี้แต่ว่าเขาจะมีเป็นหัวเตียงด้วยใช่ไหม
เป็นหมอนนะ
ใช่ค่ะมีหมอนด้วย
เป็นหมอน
แต่ว่าถ้าคนยาวๆน่ะนอนไม่ได้นะลูกมันไม่ปล่อยตัวแขนขาเราไม่
ใช่ค่ะเพราะมันมีจะหมอนรองหน้าหลัง
ได้สนิท
ตัวนี้เป็นตัวนี้5,500ปรับได้3ระดับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ปรับได้3ระดับเหมือนกัน3,500แต่ว่าเวลาเราทำเป็นเตียงนอนแล้วตรงนี้มันจะโผล่นะแต่สำหรับคนที่ยาวๆจะนอนไม่ได้
ใช่ค่ะ
ขาเขาจะยกสูงขึ้นหัวก็จะเกย
นี่ป่าอะไรนะ
แต่ถ้ารุ่นนี้ นี่ได้เนาะ
เขาจะปล่อยโล่งนี่ทิ้งตัวได้
อันนี้ทิ้งตัวได้ถึงแม้ว่าขาจะเกินไปหน่อยก็ไม่เป็นไร อู้แต่ถ้าบอกว่าสนใจก็คือสนใจตัวนี้แหละแต่ว่าทำไมราคาสูงจังเลย คุณลูกขา 9,990 บาทเราก็นึกว่า 9,999 บาทยังดียังมี90 บาทอยู่ <laughs> ลดไม่ได้เลยใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวลดให้ได้อยู่ค่ะพวกนี้เป็นโปรแล้วเดี๋ยวลดให้เพิ่มเพราะแม่เป็นลูกค้าประจำจำได้
นะ <laughs> ลูกจำได้ <laughs> ลูกจำได้ แต่ก่อนพวกแม่พากันมากัน2-3 คนเจ้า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 เลย อันนี้เตียงก็น่ารักนี่ ถ้าอย่างนี้ถ้าพร้อมชุดหมดเลยนี่เท่าไหร่นี่ทั้งเตียงทั้งที่นอนนี่
ตัวนี้มันแล้วแต่รุ่นที่นอนค่ะถ้าเป็นเฉพาะเตียงตัวนี้4,900แล้วก็ถ้าเป็นที่นอนรุ่นนี้เป็นของซาตินค่ะรุ่นนี้3
อ๋อ
ฟุตครึ่งอยู่ที่8,900จบแล้วประมาณ
ประมาณรวมเสร็จเท่าไหร่ลูก
14,000ค่ะ
ประมาณ14,000แล้วได้เตียงแล้วได้ที่นอน
ใช่ ค่ะที่นอนเป็นของซาตินด้วย
เป็นของซาติน ตัวนี้เขาเรียก3 ฟุตไหมลูก
3 ฟุตครึ่งค่ะ
3 ฟุตครึ่งรุ่นนี้3 ฟุตครึ่งหมดใช่ไหมตัวนี้ก็3 ฟุตครึ่ง
ใช่ค่ะ3 ฟุตครึ่งเหมือนกัน
อันนี้ถ้าตัวนี้ล่ะถ้าตัวที่นอนถ้าที่นอนรุ่นนี้ล่ะ
ถ้าอันนี้เตียงราคาเดียวกันค่ะเตียง 4,900 ที่นอนรุ่นนี้ซาตินเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นรุ่นรองลงมาหน่อยตัวนี้ 4,500 ค่ะ
4,500รวมเตียงด้วยเอาเบ็ดเสร็จกับรวมเตียงด้วย
ค่ะ รวม เรียประมาณ 9,000 ค่ะ
อ่ะ9,000กับตัวนี้ก็ 9,000 แต่ตัวนี้เพื่อนๆดูนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ
9,000 ได้เตียง พร้อมที่นอนผ้าปูที่นอนที่เป็นคู่กันนี้ได้ไหมนี่
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ค่ะ
อันนี้ไม่รวมนะคะ
ค่ะ
ได้เฉพาะเตียง
แล้วก็เดี๋ยวแถมหมอนหนุนให้ค่ะ
แล้ว ก็ที่นอน 9,000 เท่าไหร่รวมไปเสร็จ
เดี๋ยวคิดให้ 9,000 ถ้วนแถมหมอนหนุนให้ด้วยค่ะ
9,000 ถ้วนเอาลูกบอก 9,000ถ้วนแถมหมอนแต่เรามาดูโซฟาตัวนี้มันปรับเป็นโซฟาได้แล้วก็เป็น เตียงนอนได้จะอยู่ที่ 9,990 บาท
แต่ถ้าแม่รับถ้าเป็นตัวนี้ถ้าแม่รับหนูคิด 9,000 ถ้วนเท่ากันเลย
อ๋อให้ 9,000 ถ้วนเท่ากัน
ค่ะลดพิเศษเลยค่ะค่ะความพิเศษให้
ให้ 9,000 ถ้วนเท่ากันแล้วหาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะเพื่อนๆวันนี้วันที่เท่าไหร่หวยเราออกวันไหน <laughs> หวยออกวันไหน กำลัง
คุณแม่ไม่ต้องรอหวยก็ได้มั้งคะ
มามองหาที่นอน เดี่ยวๆแต่ถ้าเราเอาแบบเยอะไปมันจะวางไม่ได้กับช่องห้องที่
เนี่ย
พื้นที่
เรานอน
แม่เขาอยากได้
จำกัดใช่ไหมคะแม่
มันมีเตียงเก่าแล้วแต่ว่ามันเป็นเตียงพอกระเทิน
อันนี้ลดแล้วเท่าไหร่
หนูคิดให้ 9,000 ค่ะแม่ลดพิเศษให้
นะลูก
9,000 เลยว่าตัวนี้จัดโปรจาก 15,000 เหลือ 9,900 คิดให้
ให้ 9,000 ถ้วน
9,000 ถ้วนเลยเพราะว่ามากับคุณแม่ลูกค้าประจำ
9,000 ถ้วน เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวลดพิเศษให้เลยค่ะ
เราหาเพื่อนๆมาดูอีกไปเรื่อยๆอีกก่อนเรามาดูอย่างนี้อันนี้เป็นยังไงนี่เชียร์ตัวนี้หน่อยตัวนี้เป็นยังไง
ถ้าเป็นตัวนี้ปรับได้เหมือนกันค่ะอันนี้จะเป็นหนังตัวนี้ 7,900 ตัวนี้มีไฟฟ้าด้วยค่ะชาร์จแบตต่อ
เป็นหนัง
USB ได้
7,900ทำไมถูกกว่า 9,900 แล้วลูกเป็นหนังอ่ะ มันต่างกันยังไง
ตัวนี้จะเป็นเหมือนหนัง PU ค่ะแม่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นหนังนุ่ม
มีเก้าอี้ผู้จัดการอยู่ใช่ไหมตรงไหนตรงไหนมุมโน้นเดี๋ยวแม่เดินไปดู
นี่ค่ะอยู่ด้านใน
เป็นหนังมันอันนั้นเป็นกำมะหยี่เขาเรียกกำมะหยี่ไหม
ใช่ค่ะ เขาจะเป็นเหมือนผ้าหนังขัดลายหนังช้างจะไม่เชิงเป็นกำมะหยี่ถ้ากำมะหยี่จะเป็นขนนุ่มแบบนี้เลย
อ๋อถ้าเป็นกำมะหยี่จ้า แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูอยู่อันนี้เรียกว่าเป็นกำมะหยี่
ใช่ค่ะ
กำมะหยี่แต่ตัวนั้นไม่ใช่
ใช่ค่ะตัวนั้นจะเป็นผ้าหนังขัดลายหนังช้าง
อ๋อเป็นหนังขัดลายเดี๋ยวมาจับดูใหม่ก่อน จับดูใหม่ก่อน
มันจะต่างกัน
ดูว่าเป็นผ้าหนังขัดลาย
ตัวนี้จะไม่มีขนจะเป็นหนังแบบนุ่มๆค่ะแม่ใช่ว่ามันจะต่างกันนิด
อ๋อเป็นหนังแบบนุ่มๆโอ้แต่นุ่มมากเลยถ้านุ่มมากก็จะปวดเนื้อปวดตัวนะ
ใช่
เนาะมันนิ่มเกินถ้านอน
ค่ะ
แต่ตัวนี้จะแข็งกว่าไปนิดนึงไหม กลางตัวนี้กลางออกแล้วจะอยู่ที่1.10 เมตร
ค่ะประมาณ1.10 เมตรความกว้าง
จะอยู่ที่1.10 เมตรความกว้างที่1.10 เมตรแต่ความยาวอยู่ที่เท่าไหร่ลูก
ความยาวประมาณ1.60 เมตรค่ะ
ประมาณ1.60 เมตรแต่ว่า
ใช่แต่ว่ามันจะสั้นกว่าเตียงค่ะเพราะเตียงมันจะยาว2
1.60 เมตรเนาะ
เมตรเลย
อ๋อเตียงจะ2 เมตรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าเตียงนี่เราจะ
นี่เวลา ลูกเวลาเราตั้งขึ้นตัวนี้มันจะโผล่ออกมาแบบนี้ใช่ไหม ตัวนี้ก็จะโผล่แบบนี้โผล่เพื่อรองรับแผ่นตัวนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรองรับตัวปรับนอนค่ะ
รองรับตัวปรับนอนอ๋อพวกนั้นก็เหมือนกัน
ใช่ เราจะได้นอนได้ทั้งสองด้านเลย
นอนได้ตัวนี้กับตัวนี้
ใช่
สนใจอยู่ก็อยากได้เพราะว่า มันมีเตียงนอนอยู่ตรงนั้นมันเป็นเตียงนอนเดี่ยวพอกระเทินแล้วมันนอนสองคนมันนอนไม่ได้มันจะต้องหาเตียงไปเสริมอีก ก็เลยมาเมียงเตียงทีนี้เตียงเสริมอยากจะประมาณว่า ถ้าเราไม่ทำเป็นเตียงเสริมก็ปรับเป็นอย่างอื่นอาจจะแบบปรับเป็นโซฟาหรือเป็นอะไรก็ได้อย่างนี้นะ
มันน่าเอาเป็นโซฟาปรับอย่างนี้ดีกว่าค่ะถ้าเพราะว่าถ้าเป็นเตียงเลยมันก็จะปรับไม่ได้มันก็จะเป็นทรงนั้นเลยเนาะ
ใช่ใช่ นั่นแหละคุยกันกับยายอยู่ แล้วยายไปทางไหนแล้ว <laughs> อันนี้ชุดใหญ่ตัวนี้ชุด29,000
ได้ ค่ะตัวนี้จะแบบพิเศษแบบนุ่มเลยค่ะนี่ถ้าคนชอบนุ่มคือนุ่มมาก
เป็นแบบนุ่ม มันจะปวดตัวไหมล่ะลูกเวลานอนมันจะเราจะจมไหมยิ่งเราตัวใหญ่ๆเราจะจมไหม
เดี๋ยวหนูลองนั่งให้ดู
ลองนั่งสิลูก
แบบนุ่มแบบนี้เลยมันจะนุ่มแต่มันมีความเขามีความแน่นในตัวอยู่ค่ะมันจะไม่ถึงกับว่าจมมาก
นุ่มแบบนี้ ทีนี้มันปรับเป็นเตียงได้ไหมลูก
อันนี้ไม่ได้เลยค่ะเป็นทรงนี้เลยใช่ค่ะ
ปรับไม่ได้เป็นโซฟาอย่างเดียว เพื่อนๆค่ะราคาอยู่ที่20,000 กับ 990 บาทก็น่าจะลดได้นิดหน่อยนะคะเป็นโค้งเขาเรียกโค้งซ้ายหรือโค้งขวาลูก
ตัวนี้จะเป็นเบสซ้ายค่ะ
เบสเขาเรียกเบสนะเรียกเบสซ้ายเบสซ้ายอ๋อเบสหมายถึงเขาโค้งมาทางซ้าย
ใช่
เบสซ้ายตอนนี้เป็นเบสขวาใช่ไหมลูกอันนี้
อันนี้ก็ซ้าย
เบสซ้ายอันนี้ก็เบสซ้ายถ้าแบบนี้คือเบสซ้ายนะคะ
ค่ะ
ภาษา ขายเฟอร์นิเจอร์บอกว่าเบสซ้ายเบสขวาเราก็ไม่รู้ <laughs> มาเป็นลูกค้าสนับสนุนแล้ว เยอะแยะมากมายเลยละลานตามากๆเลยพาช้อปปิ้งไม่หมดนะคะทางร้าน
ถ้าอย่างเป็นชุดนี้ค่ะชุดครอบครัวเลย เป็นเตียงได้
ชุดครอบครัวดูค่ะใครชอบบ้านใครสวยๆตกแต่งบ้าน
ครบชุดเลยค่ะ วางแก้วได้มีต่อ USB ชาร์จแบตได้ค่ะอันนี้รองรับอำนวยความสะดวกครบครันเลย
อ๋อชาร์จแบตได้ ทุกอย่าง
ใช่ค่ะโทษนะคะ
เท่าไหร่ลูกใหญ่ๆทั้งหมดอย่างนี้ราคา
37,000ค่ะ ด้านล่างเราเก็บของได้ค่ะ
37,000 อ๋อ
มีแถมหมอนหนุนด้วย
ข้างล่างเก็บของเก็บผ้าห่มเก็บหมอน
ใช่
ได้ทุกอย่างเลยพอเรานอนเสร็จปั๊บเราก็ยก
ใช่ค่ะอันนี้ป้องกันฝุ่นเก็บได้เลย
เตียงขึ้นมาแล้วก็เก็บสัมภาระแล้วก็ทำให้เตียงเป็นโล่งๆแบบนี้ไว้เอาไว้รับแขกได้
ตรงนี้เป็นหนังไหมทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ
เป็นหนังไหมทองคำ
<laughs> ค่ะ
เหรอลูก
เป็นหนังไหมค่ะตัวนี้ทำความสะอาดได้ง่ายเราผ้าเช็ดได้
หนังไหม อ๋อไม่ใช่ไม่มีทองคำลูกบอกเป็นหนังไหม
อันนี้ถ้าเราแบบ
ยาย 30,000
เปิดไฟใส่ผ้าม่านนี่
สวยมากสวย
7
คือเงาวิบขึ้นสวยหรูเลยค่ะจริงๆตัวนี้หรูเลย
สวยตัวนี้สวย
โอ้ยอลังการมากเลย
อลังการ
เราจะได้6ตัวกับเราได้3ตัวก็ได้นะวันนี้นะไม่เราไม่ต้องเอา6ตัวเราเอาแค่3 ตัวเราก็จะได้แล้วนี่
อันนี้เก็บของได้สองด้านเลยค่ะด้านนี้ก็เปิดเก็บได้เหมือนกัน ใช่
เปิดเก็บได้เพื่อนๆดูนะคะอลังการมากเลยมีกี่สีคะมีกี่สี
รุ่นนี้มีสีเดียวค่ะ
มีสีเดียวมาใหม่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งมา
น่าจะใหม่เลยเนาะมาครั้งก่อนๆนะไม่มีเนาะ
ได้ประมาณ2 อาทิตย์เองค่ะรุ่นนี้แต่ก็มีลูกค้ามาแวะเวียนถามแต่ยังไม่มีใครจับจอง
อ๋อ เหรอ <laughs> ยังไม่มีใครจับจองเดี๋ยวยังใหม่ๆอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้อลังการมากเลย
ด้านนี้ก็มีที่วางแก้ว
พาเพื่อนๆดู
ที่ชาร์จแบตให้เหมือนกันค่ะ
อ๋อมีทั้งด้านฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย
มี USB 6 จุดเลยค่ะ
ได้6จุดเลยและฝั่งละ3จุดเหมือนกันเลยลักษณะของ เนี่ยลักษณะของตัวโซฟาชุดครอบครัวชุดนี้จะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ ให้2จุดจุด ละ3 USB พาเพื่อนๆดูไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ให้มาชมด้วยตนเองอยู่ที่ไหนเนี่ยร้านอยู่ที่ไหนบอกร้านหน่อย
SP อยู่อำเภอหนองหานค่ะ มี3สาขา มีที่อำเภอหนองหาน ในตัวอุดรทางออกหนองคายค่ะ แล้วก็ที่อำเภอบ้านผือ
ที่อำเภอบ้านขอร้านชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ที่หนองหานนี่จะอยู่ข้างๆการไฟฟ้าค่ะ
ชื่อร้าน
ที่ SP เฟอร์นิเจอร์
sp เฟอร์นิเจอร์สาขาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ ที่อุดรจะเป็นทางออกหนองคายค่ะ
ที่อุดรเป็นที่ทางออกหนองคายทางออกหนองคาย
ใช่
sp เฟอร์นิเจอร์เหมือนกันค่ะอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ อีกสาขาหนึ่งอยู่บ้านผือค่ะ
อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเฟอร์นิเจอร์ทั้ง3จุดนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะมี3สาขาสาขาแรกก็คืออำเภอหนองหานแล้วก็อำเภอเมืองอุดรธานีทางออกหนองคายแล้วก็สาขาอำเภอบ้านผือนะคะฝากเพื่อนๆถ้าใครสนใจเข้ามาดูเฟอร์นิเจอร์ราคาไม่แพงเป็นกันเองนะคะสามารถต่อรองได้นะคะ
ใช่ อำเภอบ้านผือ
เป็นลูกค้าประจำ
ถ้ามาจากคลิปนี้มีส่วนลดพิเศษให้เลย
<laughs> ถ้ามาจากคลิปนี้ถ้ามาจาก คลิปนี้นะคะมีส่วนลดพิเศษบอกว่ามาจาก YouTube คลิปของสไตล์ยายตุ๊กนะคะทำช่อง YouTube หรือจะเอาลง YouTube ทำคลิปพรีเมียร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกการติดตามการรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ